ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Ladda pa tour จะพาชมวิวจากเมือง Porsgrunn ถึงเมือง Larvik ด้วยรถไฟนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นเราจะพาไปชมต่อที่ขบวนพาเหรดของชาวสีรุ้งที่เมืองออสโลนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวจะลืมติดตามชมนะคะ รถไฟมาแล้วค่ะ ทันทีรถไฟหลังไหนหลังไหนโชว์รถไฟโอเค รถไฟมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ โอเค Hello up Hello up stop stop ค่ะนี่บนรถไฟนะคะ รถไฟนอร์เวย์ค่ะ วันนี้คนไม่เยอะค่ะ คนว่างๆ คนหน่อยเดียว ตอนนี้ออกออกจาก Porsgrunn แล้วนะคะ วิวด้านขวานี้ก็หน้า summer ก็จะสีสวยค่ะ มีแต่สีเขียวสวยๆค่ะ ผ่านหมู่บ้าน รถไฟก็จะเสียงเงียบมากแล้วก็นั่งนิ่มนะคะ เสียงเงียบมาก วิวสวยนะคะ เมืองก็จะอยู่บนบนบนเขาค่ะ วิวภูเขาค่ะตอนนี้ รถไฟจะไปด้วยความเร็วสูงนะคะ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ขับเร็วมาก เพราะฉะนั้นการเดินทางจากรถไฟถึงออสโล airport ก็ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เข้าถ้ำแล้วค่ะ ถ้ำตอนนี้ถ้ำยาวหน่อยนึงค่ะออกถ้ำแล้วค่ะ เอาต่ออีกถ้ำหนึ่งค่ะ โอ้ยถ้ำเยอะค่ะ ประเทศนี้ค่ะ ค่ะ ออกจากถ้ำมา ถ้ำนี้ยาวมากนะคะ ใช้เวลานานเข้าอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น เราจะพักไว้ก่อนช่วงถ้ำนะคะ ถ้ำเยอะค่ะ เพราะเขาเจาะใต้ใต้ภูเขาเข้าไปนะคะ เพื่อความเร็วมันจะได้ไปออกแล้วค่ะ โอ้วิวตรงนี้วิวตอนนี้ summer จะเป็นวิวถ้ำอีกแล้วค่ะ โอ้ยถ้ำเยอะค่ะประเทศนี้ เขาจะเจาะใต้ภูเขาไปเลยค่ะ หลายถ้ำมากค่ะ ออกแล้วค่ะ ช่วงเวลาจาก Porsgrunn till Larvik นี่ใช้เวลาแค่ สิบสอง นาที จะดูในถ้ำประมาณ สิบ นาทีแล้วค่ะ นอกนั้นจะเป็นข้างนอกนิดเดียว เห็นไหมคะนี่สวยค่ะวิว จะมีวิว วิวต้นไม้ ช่วงนี้ summer จะสวยค่ะถ้ำอีกแล้วค่ะ โอ้ย มีแต่ถ้ำเดี๋ยวปกติถ้ำอีกแล้วค่ะ ถ้ำเล็กถ้ำน้อยถ้ำยาวถ้ำสั้นมีเยอะ ปกติใช้เวลาถึงออสโลสองชั่วโมงครึ่ง แต่วันนี้ช่วง summer เขาจะซ่อมถนนนะคะ เขาจะซ่อมรางรถไฟค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องไปต่อรถยนต์ที่ที่ลาลาวิกค่ะ นี่ค่ะวิววิววิวอ่า summer ก็จะเป็นเขียวตลอด แต่ winter ก็จะมีแต่ขาวไปหมดค่ะขาวด้วยหิมะไปสองข้างทางนะคะ นอร์เวย์นี่ค่ะแม่น้ำที่จะออกไปสู่ทะเล แม่น้ำค่ะสวยค่ะช่วง September ก็จะเก็บเห็ดกันนะคะ มีเห็ดเยอะค่ะ มีเห็ดเยอะ เห็ดดอกใหญ่ๆ เป็นเหมือนเห็ด เห็ดอะไรบ้านเราอะที่ดอกใหญ่ๆ เห็ดไข่เห็ดอะไร นี่ค่ะแม่น้ำแล้วจะออกสู่ทะเล แม่น้ำน้อยนี่ก็น้อยๆถ้ำอีกแล้วค่ะนี่ค่ะ วิวเมือง Larvik ค่ะ เห็นไหม อันนี้ที่นี่ค่ะ สะพานสวยค่ะ บอกแล้วใช้เวลาแค่ สิบสอง นาที อยู่ในถ้ำไปสักสิบนาทีแล้วค่ะ จะเข้า Larvik Larvik เมืองท่าเรือที่เรามาลองผ้าใบเรือแล้วก็ส่งลูกค้านะคะ ลูกค้าเราเยอะเมืองนี้
Neste stasjon er Larvik.
เห็นไหมคะเขาบอกว่านี่สถานีต่อไป Larvik ค่ะเขาบอกไหนอันเดอร์เซียหลังไหนค่ะสถานีรถไฟลา เมืองลา วิกค่ะ อยู่ติดแม่น้ำ ติดทะเลทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะเมือง Larvik เป็นเมืองท่าเรือที่ใหญ่นะคะ มีเรือมากมายที่เคยถ่ายให้ดูไปแล้วนะคะ หนหนึ่ง สถานีรถไฟก็จะอยู่ติดติดแม่น้ำค่ะ ติดวิวติดทะเลเลยเห็นไหมคะ อย่างสวยเลยค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองที่สวยงามนะคะ นักท่องเที่ยวมาเยอะค่ะเมืองนี้ นี่ค่ะสถานีรถไฟวิวสวยมาก
Avstigning venstre side.
ค่ะ โอเคค่ะ Ladda pa tour ค่ะ เจอกันที่ออสโลค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ช่วงนี้รอบัสนะคะ ที่จะไปออสโลต่อ ที่นี่ Larvik ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย จะพาไปชมนี่ค่ะ สีรุ้ง ขบวนพาเหรดของชาวสีรุ้งวันนี้ค่ะ ออสโลจะยิ่งใหญ่มากนะคะ ที่นี่ Larvik ค่ะ Larvik ก็เมืองใหญ่ค่ะ นี่สถานีรถไฟค่ะ เราลงจากรถไฟ สถานีรถไฟจะอยู่ติดทะเลสวยงาม ตรงนี้เป็นของ Quality Hotel Grand Larvik ค่ะ เป็นโรงแรมใหญ่มาก เพราะว่าติดสถานีรถไฟคนจะนิยม เพราะมันลงรถไฟก็เดินข้ามมาเลยก็ถึงแล้วค่ะ มีดอกไม้สวยค่ะ ไม้สวยมาก เราต้องรอรถบัสตรงนี้ค่ะ ซัมเมอร์นี้ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ เดินทางลำบากมากไปออสโลวันนี้ค่ะ แต่ก็เพื่อที่จะให้ภาพดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก็ต้องไปค่ะ ตอนนี้มารอรถบัสค่ะ ต้องเดินจากสถานีรถไฟก็ย้อนกลับมาที่ริมน้ำอีกรอบค่ะ เพื่อที่จะรอรถ รถมารถมาอาจจะมาจากคริสเตนสันหรือไงไม่รู้ค่ะ เขาจะมาออกตรงนี้ แล้วก็จะมารับเราแล้วก็ไปต่อที่ออสโลซึ่งใช้เห็นไหมคะ สะพานนี้สวยค่ะ สะพานที่เราผ่านไปเมื่อกี้ สวยค่ะ สะพานสร้างใหม่ กว่าจะได้ภาพสวยๆมาฝากนะคะ แต่ก็ต้องยอมค่ะ เพื่อคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ทางที่จะเข้าเมือง ที่จะเข้าไปออสลาลาวิกเมื่อกี้ ซึ่งเราเข้าไปแล้ว แต่เราต้องออกมาใหม่ เราผ่านไปรถไฟค่ะเมื่อกี้ แต่นี่เราออกมา นี่เป็นป้ายที่จะไปออสโลค่ะ ออสโลตรงไป ลาลาวิกก็ตรงไปนะคะ ให้กิโลเลี้ยวขวาเข้าไป วิวสวยค่ะประเทศนี้ ธรรมชาติสุดๆค่ะ ก็มานั่งรอรถไฟนี่ค่ะ <laughs> คนพาไปก็บ่นค่ะ แต่ก็พาไปอยู่ เพราะมันไปลำบาก ถ้าไม่พาไปรถไฟจะไปลำบากมากต้องต่อ หวังว่าคงจะทันขบวนพาเหรดนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ